ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชายอายุ สามสิบหก ปีค่ะ ทีมกู้ภัยได้เข้าลำเลียงร่างออกจากพื้นที่ดอยทูเล ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะคะ เขาเป็นลมหมดสติระหว่างที่กำลังเดินศึกษาธรรมชาติกับเพื่อนๆ ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากโรคประจำตัวที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่จำนวนมาก ผลัดเปลี่ยนกันหามร่างผู้เสียชีวิตออกจากผืนป่าที่มีสภาพสูงชัน อย่างทุลักทุเลตลอดคืน ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นนะคะ ก่อนที่จะได้รับการสนับสนุนจากทหารกองกำลังนเรศวร นำเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากป่า โดยเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านต้องช่วยกันทำสนามจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ก่อนที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตไปยังกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่สี่ อำเภอท่าสองยางได้ และนำส่งโรงพยาบาล ให้แพทย์ชันสูตรศพหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ